บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านิตยา แจ่มจ้า ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเกนะสัตถิปัญจมัตเตภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสมิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจาตโคสุกินังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอกทโหสิยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิปัญจมัตเตอิภิกขุสเตอิสัพเพเหวะ อรหันเตอิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันโนนัมมยังปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามอุปสังกมิตวาภควโตสันติเตปเจกคาถาภาเสยามาติตโคตาเทวตา เสยยถาปินามะคะละวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมสุทาวาเสสุ เทเวสุนตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตัง ปิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยโพนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคัตตัมหาอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันเตทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตภิกขโว สมาทหังสิจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารติวเนตานิพาเหตวาอินทิยานุราคันติปันทิตาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตสรันติสุทาวิมาลาจักิมุตตาสุทันตาสุสูนาคาเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเต ขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสมิปติตาหุนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว มเหสุงอตีตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสมิปติตา มเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสมิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระยาเจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาตุสาธุกังมนสิกโรตภาสิสามิติเอวัมปิเตติโคเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตถโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะตปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิโกเตจะอาตปมะกลุงสุทวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหิยนังอมนุสานะทัสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัทธาริสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมัตสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหุตันจะสัพพังอภิญญายาวะกิตวานุสกุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิโกโยหังกิตวิสามิกิลายุนุปุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมาคาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัสหัสสาหิมวตายขานานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหสายขานังนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานังนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวคุณลัสสนิเวสนังพิโยนังสัตตสาสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสภะคะสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตละโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติภูมินทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตารันจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาติสังทัตตละโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังดิสังจตาโนเตมหาราชาสมันตาจโตโรติสาตันทัลละมานา อัทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโกวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปูโตสาจันทโนกามเสโท จะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเท สุโตจะมาตาริจิตเสโนจะคันทโพนโนราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโลสุริยวาชสาเหติจัญเยจราชาโนคันทัพภาสาลาชุพิโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐากุณาภาสานาคาเวสาลาสหัตตชคาคัมภรสตราอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทัตรัตถา จาคูนาคายสัสสิโนเอราวุณโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนัง เยนาคราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนมัชปตาจิตาสุกัญญาติเตสนามัง อภัยันตทานาคราชานมาสีสุปัญญโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปาวยันตานาคาสุปนา สารณมกังสุพุทธังชิตาวิชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตสัสสิโน กาลกัญชามหาคิสมาสลานทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสาสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธังมุปาขมุงสัมมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจเทวาสาลีจัสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวา อาคูมันทวรากาวสุนวโสเสโทสโกปาคปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐากุสัมภูเทวาชาลมะสิขาริวาริจกาจโรชาจุมาปุปานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาจิตาจาเนชกา สุเรยลุจิรังอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทาคูระโยเทวาเยสโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุขากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหวทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนทันยังอาคาปชุนโน โยติสาอภิวาสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามะกถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชติงามาจาสวานิมานลติโนอาโกถาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานะกวันนิโนนมันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสาภุตชาติมาคีรังโอคตินมนาสวังทุเกมุขตรังนาคันจันทังวสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตสปุตตาทิมโตสหสันนังกุมารโร ติโสจะโสปาคัสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาปมาภิติทติปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยนิสสิโสทเสติสราคูปเจกวสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวสพัมมเกมาเสนาภิกามิปัญสกันหัสสัมมันทิยัง เอถคันหถาพันธถาราเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเรธมาโวมุนจิตโกจินะอิติตถมหาเสโตกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจัสรังกัตวานเพระวัง ยถาภาวสโกเมโพธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจทาวติสังกิโตสยังเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววะปิตวานจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสากิเมระเต มารเสนาภิกันตาเตชานาถภิกขุโว เตชะทัพพมะกุลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตราเคปัตตามุเนสังโลมาปินชิยุง สัพเพวิจิตสังฆามาพยาเทรายสัสสุโนโมทันติสาภูเตสาวกาเตชเนสตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขคาสัมุทาภูตุงคังคา จะสพมชายประสิทธิภวันติเตชายชายธรณีธรณีอุตติอุตตินตินติชายชายคัพพลตลนิสัย นิไลไสเสนเมรุราชปุณนรจีชายชายคัมภีรสมปีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชายชายตุนิมิตาโรคี ชายชายสิงคีสุธาทานมุขชาชายชายวรุณมุขสาตาชายชายจำปาทินา คากุลคันถกชายชายคัชคนนตุลงสุการผู้ชงสีหพยพทีปาชายชายวรุณมุขยาตา ชิตชิตเสนารีปุณสุทินรดีชายชายสุขาสุขาชีวี ชายชายธรณีกะเลสทาสุชายาชายชายธรณีสารตินสทาชายชายมังครารัญญาภวะเค ชายชายวรุณยักเขชายชายรักขเสสุราภุชเตชา ชายชายพรหมเมนทคนาชายชายราชาธิราสาชัยชายชายปัตวิงสัพพังชายชายอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชายชายมเหสุโรหโลหรินเทวาชายชายพรหมาสุรโขชายชายนาโควิรุณโควิรูปักโข จันทิมาระวิอินโทจะเวหเตโยจักเวโรวรุโนปิจาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตระตะโก อัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสังวกังสังฆาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชัยตถาพมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา อินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยตถาสพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะพันตเทปทักขิเนเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหตัสสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาลิปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตัตถโกภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชเตภิสเมเตภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติ อุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาสาธาตุธรรมติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติธัมมโวจะภควาตมนาเตปิภูภควโต ภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะปิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วจะแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภัตเตหิกตังปุญญังโนอธิโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนทสังขยังท้าตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะทายจะหิตายจะอัมเหรัคตุสัตโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสสิตุ วุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังราคันติปุตกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจินิทุกขาภยปัตตาจินิภยาโสกปัตตาจินิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ